โอเคครับ ขออนุญาตรีวิวตัวละคร เอ้ย รีวิว monster นะฮะ ระหว่างการูด้าน้ำกับการูด้าแสงว่า เฮ้ย พี่ ระหว่างการูด้าน้ำกับการูด้าแสง อันไหนมันน่าใช้มากกว่ากันนะฮะ ส่วนตัวแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครปั้นการูด้าน้ำจนเวลตันแล้ว ผมก็ไม่ค่อยอยากจะให้รีเป็นการูด้าแสงสักเท่าไหร่ เพราะบางคนมีการูด้าแสงเวลตัน แต่ก็อยากจะได้การูด้าน้ำมาใช้งาน อ้าว เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกัน อ่ะ ส่วนตัวแล้วนะครับ เหตุผลที่คนที่เล่นการูด้าแสงแล้วอยากจะกลับมาเล่นการูด้าน้ำ เพราะว่าการูด้าน้ำมีความสามารถในการฟื้นฟูนะฮะ ฟื้นฟูจะเพิ่มความเร็วฟื้นฟู mana ให้กับ summoner นะฮะ หากปลดเอฟเฟกต์ไฟช็อตได้สำเร็จ นะครับ คือการูด้าน้ำเนี่ยก็ถ้าอัพ skill เต็มก็ cooldown อยู่ที่ประมาณ 24 วินะครับ แล้วก็คอย heal ให้เพื่อนๆ แล้วก็ปลดเอฟเฟกต์ไฟช็อต หากปลดสำเร็จก็คือจะเพิ่มความเร็วการฟื้นฟู mana ให้กับ summoner ในทีมนะครับ กรณีที่คุณเล่นเป็นน้องคีน่าที่มี heal แบบ heal โคตรพ่อโคตรแม่ heal อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าคุณต้องการ mana ไวๆ ต้องการตัวลด cooldown อะไรอย่างเงี้ยฮะ คุณก็สามารถเลือกเล่นการูด้าน้ำได้ แต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบว่าเอ้ยพี่ผมไปลงดันลงบอสเนี่ย แล้วเพื่อนผมอะมอนเพื่อนผมมันจะตายหาอยู่แล้ว ผมต้องการชุบอะไรเงี้ยมอนตายไว ผมต้องการชุบใช่ไหม ถ้าต้องการชุบไปเล่นการูด้าแสงก็ได้ ข้อดีของการูด้าแสงเนี่ยถึงจะไม่มีเพิ่ม mana แต่ว่ามันสามารถชุบชีวิตได้ครับ โอเคไหมมันสามารถชุบชีวิตได้ หากอัพ skill เต็มก็ 24 วิเท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เลือกเอาเองแล้วกันนะ ส่วนตัวผมแล้วถ้าเกิดใครปั้นการูด้าน้ำเวลตันแล้ว ผมคิดว่าไม่ควรรีฮะ ก็คือ เรียกว่าไงเดี๋ยวมันเสียดายอ่ะ อุตส่าห์ปั้นมาตันแล้ว ได้ essence น้ำคืนมาแล้วไงไปนั่งอัพการูด้าแสง บางคนก็ตัดสินใจผิดไปเลือกการูด้าแสงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันผิดมากไหมก็ไม่ได้ผิดมากหรอกครับ แต่มันเสียเวลาแทนที่จะเอาแบบว่าเอาเวลาไปปั้นตัวอื่นไปปั้นแมวไปปั้นอะไรพวกนี้นะ ก็แล้วแต่คุณจะเลือกละกันผมไม่ได้ว่าอะไร ก็เลือกเอง ส่วนตัวผมแล้วก็คือการูด้าน้ำการูด้าแสงมันไม่แตกต่างกันมาก มันแตกต่างกันที่ว่า เอ้ย การูด้าน้ำเนี่ยข้อดีคือมันเพิ่ม mana เพิ่มความเร็วการฟื้นฟู mana ให้กับ summoner ได้เหมาะสำหรับคนที่เล่นเป็นสาย support ยกตัวอย่างเช่น น้องคีน่าหรือตัวแบบ อะไรอย่างนี้ เราก็ต้องพิจารณาว่าเอ้ยในปาร์ตี้ของเราเนี่ยตอนเนี้ย monster มันตายไวไหม monster ตายไวไหม ถ้า monster ตายไวเอ้ยไปเล่นการูด้าแสงก็คุ้มนะมันจะคอยชุบได้อย่างน้อยคอยชุบเพื่อนคอยอะไรอย่างนี้ได้โอเคกว่า แต่ถ้าเกิดน้องบอกว่าเอ้ยพี่ในปาร์ตี้ผมเนี่ย monster ตายหายากมากเลยเว้ย ผมต้องการให้แบบว่า ให้ mana ผมเด้งไวๆหน่อยถ้าเกิดติดไฟช็อตเนี่ย mana เด้งไวก็อันนี้เลยการูด้าน้ำก็ได้เช่นเดียวกัน ก็เลือกเอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้